ทักทายเพื่อนๆยามแปดโมงครึ่งนะจ๊ะ หลังจากไปส่งนักเรียนแล้ว ก็มาพบกับแม่ต้อยดงขวางซิตี้คือเก่าพี่น้อง น้ำแห้งเร็วเร็วนะจ๊ะ แม่อันสูบใส่ข้าวนาปัง ภารกิจมื้อนี้ก็นี่ละจ้ะ สิมาเกี่ยวหญ้า เป็นหญ้าหวายขนเนาะ ทางบ้านเอิ้นหญ้าหวายขน นำขอบสระเอาไว้ให้งัวจ้ะ นี่ละ วันว่างก็คืออยู่สวนอยู่หยัง ถ้ามื้อใดบ่ว่างก็คือว่าออกไปข้างนอกนะจ๊ะ เออ มีธุระไปข้างนอกไปหยังจ้ะ ก็เป็นกิ่งที่เฮาแต่งลงมานะจ๊ะ กิ่งไม้กิ่งหยัง ก็มื้อนี้ก็สิอยู่ติแต่งกิ่งไม้ยางนานำจ้ะ อันนี้นี่บ่ บ่อใหญ่นะจ๊ะ อันนี้บ่อ บ่อน้อย ต้นนี้ก็คือตั้งแต่พ่อเราขุดนะจ๊ะ ขุดเอาดินถม ถมที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นท่อน้ำซื้อมาใหม่ ไว้ลงนาปังนะจ๊ะ หญ้าหวายขนกัน กันดินพังพี่น้อง นี่ยางนาต้นนี้ก็ใหญ่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวสิเอาลงอยู่จ้ะ ให้ได้อายุก่อน เอาไว้เฮ็ดเสาเฮือน เสาเถียงเนาะ ก็มีแผนหลายๆอย่างพี่น้อง ก่อนหน้านี้ยายแล้วก็บักม่วงมาปลูก ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ขอบสระนี่ก็อายุประมาณห้าปีนะจ๊ะ ก่อนที่สิขุดสระใหญ่ฝั่งนั้น สระใหญ่ฝั่งนั้นสี่ปีที่มีบักพร้าวนะจ๊ะ ทางนั้นสิมีบักพร้าวก็คือสี่ปีได้กินผลแล้ว ทางนี้ยายลาวปลูกก่อนจ้ะ บ่อนี่เป็นบ่อตะเกาอยู่แล้ว พ่อลาวขุด ให้เขาขุดเอาดินนะจ๊ะ บ่อตะเกากะ มันพังแล้วพี่น้อง สระแถวบ้านแม่ต้อยสิเป็นดินทรายนะจ๊ะ กะบ่เลิกปานใด กะขอบสระก็สิมีต้นบักม่วง ต้นยางนาที่ยายลาวปลูกไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นข้าว น้ำก็พอแปะๆนี่ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาโซลาร์เซลล์มาปล่อยน้ำเติมลงเรื่อยๆนะจ๊ะ น้ำบ่หลาย ก็แค่ว่าบ่ให้ดินแห้งแค่นั้นล่ะพี่น้อง นี่ ปีนี้เฮ็ดปีแรกนะจ๊ะ นาตรงนี้ เพราะว่าลองเบิ่งว่าน้ำ น้ำนะพอพี่น้อง แต่ว่าอุปกรณ์ในการ การดึงมาใส่นี่ เฮาบ่พร้อม มีก็มีท่อน้อย ท่อสั้นจ้ะ สูบได้แค่บ่อนี่ขึ้นไป เห็นบ่ยางนา เดี๋ยวแม่ก็สิเอานี่มาแต่งกิ่งออก ให้มันสูงไวๆนะจ๊ะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเฮาก็เอาไว้เฮ็ดเป็นฟืน ไว้เผาถ่านเผาหยังก็ได้พี่น้อง แม่สิมาตัดแต่งให้เฮาย่างง่ายขึ้น กิ่งแขนงสิก็สิเอาออก ให้เพิ่นเป็นลำเดียวขึ้นไปนะจ๊ะ ก็มีต้นกล้วยต้นหยังนี่แหละจ้ะ หญ้าอ่อนๆ ลมแฮงนะพี่น้อง มันลมแฮง เจ้าก็เริ่มออก บรรยากาศยายแล้วก็สิไปนาสองไร่ จ้ะ วันว่างนี่ล่ะพี่น้องเขาเอิ้นวันว่างวันว่างก็คือเฮ็ดงานอยู่สวนเจ้าของบ่ได้ออกไปข้างนอก ถ้าผู้ใดสิมาหาหรือว่าจั่งใดก็ต้องทักล่วงหน้าแล้วก็บอกเวลานำเนาะจ้ะ บอกเวลานิดนึงว่าสิมาหาจักโมงจักโมงสิแม่สิได้รับโทรศัพท์ อันนี้ก็ขุดแบบนี้เด้อพี่น้อง ยายเราขุดลอด <laughs> เพราะว่าท่อเฮามันสั้นจ้ะเดี๋ยวก็สิเติมน้ำเข้าไป ท่อมันสั้นพี่น้องสำหรับผู้หญิง ยายแล้วก็ขุดลอด เดี๋ยวก็สิได้ไปเอาท่อมาใส่ท่อปูนพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวสิไปเอาท่อปูนมาใส่ อันสงกรานต์พ่อแดงมาให้พ่อแดงเฮ็ดซอยนะจ๊ะตรงนี้มันเป็นหากไม้เฮาก็สิเจาะ เจาะข้างล่างเอา นี่แหละเสียงลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย นี่ก็ อ่า เห็นแล้วเห็นแล้วค่อยเอาไปเอาแล้ว หญ้าอ่อนๆ นำหาเกี่ยวพี่น้องยายแล้วก็นำหาลูกห่าน เราปล่อยห่านออกมาเล่นกับแม่มันมัน มันมันไปมุดก้อหญ้าแล้ววะนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะนี่แหละ ยางนาอายุห้าปี อันนี้ก็สิเป็นกระสังปลานะจ๊ะที่ว่าเอามาอนุบาลแล้วก็ ยายเราย้ายออกไปแล้วจ้ะ พอมันใหญ่จักหน่อยยายแล้วก็ย้ายออกไปลงบ่อใหญ่พี่น้อง ก็แห้งหนูก็หลายสิได้ทำความสะอาด ขอบบ่อนะจ๊ะ อืม ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องโอ้ยพาพี่น้องบุก เป็นไปได้แม่ก็อยาก ให้มีบ่อน้ำทุกๆแปลงนาเนาะ ถ้าเกิดแล้งหยังเราก็พอได้ สำรองเด้พี่น้องเอ้ย ปีนี้เขาแฮ่งว่ามันสิแห้แล้ง บักม่วงกระดกอยู่จ้ะแต่ว่าถ้ามึงสิต้านลมได้บ่ เดี๋ยวแม่ขอเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า